มวลชนที่เคารพ วันนี้เป็นวันที่ดิฉันได้ทำหนังสือมาร้องเรียนต่อท่านประธานรัฐสภาให้มีการตรวจสอบเรื่องการใช้อำนาจที่ขาดธรรมาภิบาลของวุฒิสภา ซึ่งจะนำไปสู่ความล้มเหลวของฝ่ายนิติบัญญัติ ซึ่งรายละเอียดของ ในหนังสือร้องเรียนนี้ดิฉันก็จะนำเสนอกับสื่อมวลชน เพราะว่าเป็นเนื้อหาทั้งหมดที่จะนำเรียนต่อท่านประธานรัฐสภา ในหนังสือร้องเรียนนี้ กราบเรียนพระท่านวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภา สืบเนื่องจากมีผู้ร้องมายังคณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภาว่า สวนันทนานันทวโรภาสได้ทำผิดจริยธรรมด้วยการดูหมิ่นด้อยค่าคนขายหมู ซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาด้วยกันจากนั้นคณะกรรมการจริยธรรมได้ดำเนินการสอบสวน และนำรายงานเรื่องดังกล่าวเข้าสู่ที่ประชุมวุฒิสภาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภาได้รายงานผลการตรวจสอบมาตรฐานทางจริยธรรมของดิฉันตามข้อบังคับว่าด้วยประมวลจริยธรรมของวุฒิสภาและกรรมาธิการ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อ สิบสี่ สิบแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบเอ็ด ซึ่งคณะกรรมการจริยธรรมได้พิจารณาแล้วเห็นว่า เป็นการกระทำที่ขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ ตามมาตรา สี่ มาตรา ยี่สิบเจ็ด มาตรา สามสิบสี่ มาตรา ห้าสิบ วงเล็บ สาม และ หก และมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ด จึงให้ที่ประชุม ลงมติว่า สวนันทนาฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่ ซึ่งที่ประชุมวุฒิสภาลงมติด้วยเสียงข้างมาก หนึ่งร้อยสามสิบ เสียง เห็นว่าสวนันทนากระทำการฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรง หลังจากนั้นจะส่งเรื่องไปยังคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบต่อไป การกระทำดังกล่าวของวุฒิสภาถือเป็นการอคติกลั่นแกล้ง เนื่องจากที่ผ่านมาเดนได้ออกมาเปิดโปงเรื่องการหัวสว และเรียกร้องให้สวที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาหยุดปฏิบัติหน้าที่ในการให้ความเห็นชอบผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ ซึ่งการกระทำหน้าที่ดังกล่าวของดิฉันเป็นไปอย่างเปิดเผย เพื่อรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญ จึงได้รับการสนับสนุนจากประชาชนจำนวนมาก แต่อาจเป็นการขัดต่อ ผลประโยชน์ของสวเสียงข้างมาก ดังจะเห็นได้จากการที่กลุ่มสวเสียงข้างมาก ได้พยายามขัดขวางการอภิปรายในสภาของดิฉันในแทบทุกครั้งที่สภามีมติให้การวิพากษ์วิจารณ์การคัดเลือกบุคคล เข้าเป็นกรรมาธิการแบบผิดฝาผิดตัว เป็นความผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง สะท้อนถึงการใช้ดุลพินิจที่ขาดความชอบธรรมในการตัดสิน อีกทั้งการพิจารณา โทษที่รุนแรงไม่ได้สัดส่วนกับการกระทำ ถือเป็นการทำลายล้างทางการเมือง สร้างบรรยากาศแห่งความกลัว ทำให้สวขาดอิสระในการแสดงความคิดเห็น ยิ่งไปกว่านั้น ในคณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภา ได้มีสวที่ได้รับแจ้งข้อกล่าวหาในคดีหัวสวเป็นกรรมการอยู่ถึง สิบห้า คน ซึ่งถือเป็นการขัดเป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงกับผู้ถูกกล่าวหา จึงไม่ควรที่จะมีสิทธิ์ เป็นกรรมการพิจารณาตัดสินในกรณีนี้ เพราะถือเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์อย่างรุนแรง การกระทำของคณะกรรมการจริยธรรม และที่ประชุมเสียงข้างมากของวุฒิสภาดังกล่าว ถือเป็นการทำลายนิติรัฐของวุฒิสภาลง จากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้จะเห็นได้ว่า วุฒิสภาได้ใช้เสียงข้างมากกำจัดผู้เห็นต่าง หรือฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง ซึ่งถือเป็นอันตรายต่อระบบรัฐสภา ขัดหลักประชาธิปไตย และขัดหลักนิติธรรม ในฐานะที่ท่านประธานรัฐสภาเป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ ย่อมต้องพิทักษ์รักษาให้รัฐสภาแห่งนี้ ปฏิบัติหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติอย่างมีธรรมาภิบาล โปร่งใส ซื่อสัตย์ เป็นกลาง รักษาผลประโยชน์ของประชาชน เหนือผลประโยชน์ของตนเองหรือพวกพ้อง ต้องรักษาให้รัฐสภาเป็นนิติรัฐ เป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริง จึงใคร่ขอให้ท่านประธานรัฐสภา ตั้งคณะกรรมการขึ้นตรวจสอบการใช้อำนาจที่ขาดธรรมาภิบาลของวุฒิสภาอย่างเร่งด่วน เพื่อมิให้ภาพลักษณ์ของวุฒิสภาเสื่อมถอยกลายเป็นสภาของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่ใช้อำนาจล้นเกินทำลายผู้เห็นต่างอย่างไม่ชอบธรรม อันจะนำไปสู่ความล้มเหลวของฝ่ายนิติบัญญัติในที่สุด